ยาหลาย
ต้มฮักตัวไหน
กินมาได้กัน หมอ เราไปหลังบ้านเราก็ไปนะเราจะกินนี่มาคู่
<laughs>
แซ่บแล้วก็แซ่บเพิ่งรสแล้ว
ปูมากินน้ำเหล้าไหมปู นี่ครับ ตื่นมาจะหากินรถโอ้โห
มีง่ายกันไม่ไม่นี่ละ
มี
อย่างเดียว
กินเนี่ย
ไปซื้อสีมาท่าเฮือน เฮือนกัน
เอาบังเอิญไปใส่วะ
ตำบักหุ่งแล้วเหรอได้กินดีบอกว่ากินกันแน่
เจ้าเขาทำเขาเหลือกูไปนี่
ว่ายเขาง่ายดิ แดด แดดมาแล้วพากันเขาง่ายดิ
แดดมากผ้าเขาง่ายฝนตกผ้ากระเทศเวียก ที่ตู้เย็นบ่ ของไทยให้หน้า
โอ้
เก็บกระปูบ่ ฮะ
ตำบักหุ่ง
ตำบักฮง
น้อยบักหุ่งเลยนี่ไม่ด่าก็เก็บมาวันนี้เราก็ไปตำที่เฮือนเราอีกบ่
นอน
นอน
เออ
อืม
เออ
เฮ้ยคำอันคำจับเบาแต่ละอันแต่ละอัน
ไปแล้วบ่ทาเจ้าแหละ
ป้าไอ้
เอาทำนี่ละ
สิส่วนตัวไปซื้อไอ้ สีท่าบ้าน กุญแจรถเจ้าอยู่ไสกุญแจรถเจ้า รถกระบะอยู่นี่ดิ
จะไปอยู่ในกระเป๋าวันพญาผมเปล่าวะ
บ่กุญแจสำรองหันดี บ่เรามีอยู่ดิดอกหนึ่งให้ป้าเก็บเด้กุญแจสำรองเราให้ป้าเก็บเด้พอเห็นอยู่ดิ
ทุกมือหนูใส่กัน
เออ
สองเครื่องใบสามท่องมาโหลด
อืม เบิ่งท่านนั่ง
โอ้ยพี่บ้าบอกหันไปหาพี่ดอก
โอ้ยมีพี่หลอกพอไหมอยู่นี่ ไปเที่ยวกับบันหอง
ไปวะปุ๊ ไปเที่ยวกับบนห้องกับป้าไปซื้อของ
เจ้าไปเพื่อนป้าไป
ฮะ
ไปไหน
โอ้ไปซุปโตป้าป้าป้า ไปบ่อซุปโต
ไปสูบโต
โอ้ทำหน้าขี้
ฮะ
ทำหน้าขี้
ไปซุปไปได้ยังอ่ะบ้าน
ว้าย
ไปอย่างซุปบ่อทองบ่
เออบ่อเงินบ่อทอง
ไม่ใช่
ว่ากันด้วย
ทำหน้าขี้บันแพง
มันแพง
เออ
แพงยังไง
ชั่วโมงเดียวทำหน้าขี้ไหมผู้ลังกานี่ละ เออ
มันก็เอาเรื่องมาซุปแล้วคนมันเบิดหรอ
มันน้ำไหลอยู่ช่วงนี้เป็นตะซุปอยู่แต่อย่าถามันอันน้ำเท่าไหร่
เฮ้ย อ้าวฟ้าไม่บอกเอาสิจัง แล้วห้องนี้ได้บ่ได้
เอาวะเป็นช่างบำรุงสร้างไฟสร้างประปา
ยังจ้างเขาไปเฮ็ดคือเก่าเลย
เอากระจ้างกระแสได้มีเงินรายได้เพิ่มตัว
มันเดือนละหาพันเหลือผู้ท้ายคลิปเอาแต่ว่าจะสิกลางก่อนพันหนึ่ง
เออ สิหักไว้ก่อนพันหนึ่งสิส่งให้ลูก
มันไปลูกเรา อีกสี่พันทั้งแสนเข้าใจ
โอเคบ่
แต่เหลือท้ายยูทูบเอาพร้อม
โอเคบ่ ตื้มกันเนี่ย
หรือว่า
บัดนี้ผู้ใดห่างผู้ใดพังเมื่อเด้บัดนี้
เออที่ที่สองกับมือไต
เออ
ไปแล้ว
<laughs>
เรื่องนี้กันมากเลย
มันจะได้มันจะได้มีหน้าที่รับผิดชอบของมัน
ไฟดับนี่ตั้งเตือนเลย
ไฟลานกาแฟไฟดับหลอดไฟขาด
ไม่รับน้ำท่วม
เออ
เราบุกเดียวกันได้ข้างนอกเนี่ย
บนลาดปูนี่ไหน
ดูแลทั้งลานปู่เด้
เพราะน้ำตันหมอน้ำแตกหมด
เออ
แม่แม่ปูไปซักโทรซักโทรไว้
อืม
จำได้ไหมสิ
ยันยันมันบ่มีงาน
มื้อใดบ่มีมื้อใดแบบบ่มีงานน่ะเมื่อท้อแตกกันสิว่า
คอยดูดูอย่างนี้
เข้าแต่
นั่นไอ้ปุ มันสิหักจักมือนึงล่ะอันอันท่อหน้าบ้านข่อยหั่น
งั้น
อ่ะรับหน้าที่ของตัวเองสิรับไม่รับ
กันกี่ใบ บอกพี่เพื่อนนำ
แล้วก็สิบ่จ้างหลานเราอยู่บ่
เราบ่จ้างอะไรจะถึง
<laughs>
เออ
เออ
เฮ็ดเองแล้วก็จะหามเฮ็ดจังได
อืม อืม
ไอ้เพื่อนบอกว่าเปิดบัญชีได้ไหมเอาที่ไม่ป้า
โทษ เออ
บางทีก็มีบางทีคือ
นั่นแหละแล้วก็เอาหมายเลขบัญชีมาให้เพิ่นสิหักโอนไปให้ลูกมึงเลยเดือนทุกเดือนเลย แต่มึงต้องมีหน้าที่รับผิดชอบให้หน้าที่เจ้าของเป็นบาททีนี้
บอกเงินออกเลยเงินก็
มึงสิมาตื่นสวยบ่ได้เด้
ประมาณประมาณแปดโมง
เขาบอกว่าเงิน
เออแปดโมงเลยต้องเข้างานเหรอเด้
เงินเดือนออกมึงไม่จ่ายอะไรหรอ
<laughs>
ไปไป
ออกเลย
เงินบอก YouTube
อืม
มา
อืมจับแล้วออกบอก
ว่าเขาเสร็จจากเฮือนนี่แล้วงานข้างหน้าอย่างเดียวเลย มันไกลจะสามเดือนแล้ว
อืม อืม
อืมโดนไปเป็นขึ้นเมืองไทยอยู่
อืม เอ้ยไปเอาโดรนมาบินทำเข้าบินโดรนไล่สดดีกว่า
พักผ่อน
ให้
เอาโทษไทยไปที่ อาลูปัว
มึงสิพักผ่อนหยังอยู่นี่นะ มึงเคลื่อนในกระนังมาเบิดคืนกูขับผู้เดียว โกนถอดถอดอยู่
โอ้เอาเมื่อย
เออ
คืนมารับมานั่น
เออ
มันก็
ตื่นกันมากินเดี๋ยวนี้
เมื่อยเก่ากัน
เออตื่นกันมากินบ่เนี่ย จิโก
ไปพ่อดูสาบไปส่งลูก
เออ
โอ้ช่วงนี้เมื่อยยังไงวะ
ที่ว่าอย่างโอ้ข่อยก็บ่ได้นอนนี่เลยนี่
ว่านน่ะ
นอนอยู่ไต้หวันนี่
โกนถอดถอดเด้อ
มันนอนมันนอนอยู่ที่บ้านนี่น่ะ
เมื่อ เมื่อไอ้มาพางไปเปรียวเนาะเพื่อนมึงห้ามรับเด้อมึงห้ามรับเด้อมึงไม่เป็นหมู่กูเด้อ เดี๋ยวท่านได้ขึ้นทางไงเลย รับแหละโอ้ยหามึงเอ้ยกูเว้าผู้เดียวตั้งว่าโดน
แต่คนขับไปขับมาเอา มันบอกคิดที่เหี่ยวใส่แบบ
เออ
โย่ มันเตียนปวดมือเลยว่ะ
เจ้าแล่นเข้ากาฬสินธุ์บ่ นั่นเออ
ไม่เล่นท่าอะไรกันแบบ
ตอนแล่นเข้ากาฬสินธุ์
ไปถามเลยว่าเราจะไปเส้นใดเออไปตาม จี พี เอส นี่แหละจาก จี พี เอส จะพาไปทางเส้นไหน
เออ
เรื่องมันแตกไปอยู่สามเส้นนะ
เออมันสามเส้น
เอาข้าม
นั่น
แต่ราคาเหมือนกันน่ะนะ
ก็เข้าสารคามอยู่แต่ว่าหม้องกาฬสินธุ์พวกข่อยมาแยกกาฬสินธุ์พี่เด้ พวกข่อยบ่ได้ไปสมเด็จพวกข่อยออกกระนวน
กัน เอาเถอะ
ทะลุออกสีธาตุ คือเอาว่าไหนมืดวะไว้เลี้ยวซ้ายกูมาว่าบ้านกูเลยนะมืดวะ
เอาไปเนาะ
มันเป็นหัวอยู่เอามาตอนเขาประมาณสามสิบนาทีอะไรแบบว่า
บ่บ่ถึง
อะไรสำหรับของมึงน่ะ พอเท่าแล้ว
อืม
แล้วมาพูดว่าเขาพามาทางไหน
เยี่ยมเยี่ยมเนาะ
อืม ไอ้ฝนตกอันคือข่อยแล่นมาทางพี่บ่มีฝนเลยแล่นได้ง่าย แต่ว่าไอ้ถ้าแล่นมานำเล่าน่ะฝนตกมาตลอดทาง อยู่กาฬสินธุ์น่ะฝนตกเมื่อคืนนี่
นั่งกดจัดจ้ะ
เออ น้ำท่วมชายบ้านคือกันเด้น้ำน้ำก็ยังขังอยู่เด้ถนนยังเปียกอยู่
นั่งอะไรของออนแกนว่าอยู่เนาะ
ข่อยเข้าชายบ้าน เอาไปฮอดทางแยกทะลุออกไปปุ๊บฮอดทางแยกเลี้ยวซ้ายกุมภาวาซั่นเลี้ยวขวาศรีธาตุมา พอเลี้ยวขวาไปเล็กน้อยพอโรงพยาบาลศรีธาตุโอ้
ถ้าตรงปฏิสัญญานะ
จังได๋เหมือดเฮาจังได๋เหมือดมาเลยเอาบักหมากไปฝากไว้ให้ย่อยจะเป็นหยังมื้อคืน
กรอบๆก็แซ่บเยอะ
ป๊าดนางตะกอนหมู่ เอฟ ซี ข้อยก็ว่าสิบ่ท้วงแล้วล่ะ นางตะกอนหมู่
เป็นตัดยากเลยว่ะ
บ่แหล้วเก้านาทีนี่ครับ ข้อยก็ไอ้นี่อยู่ข้อยก็หยุดอยู่ตอบไปอยู่เวลาคุยกันนั่นน่ะ คุยสิไปเที่ยวหั่นนะ
มันสุกต่อ